เลขเด็ดหวยลาวงวดนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หวยลาวลูกแก้วพาปังแจกไม่ยั้งเลขวิ่งรูดฟันคัดเน้นๆ หวยลาวพัฒนาจับตางวดนี้ ห้า เด่นยกแผง เชื่อว่าหลายๆคนคงกำลังเริ่มมองหาเลขเด็ดหวยลาวพัฒนา เพื่อเตรียมนำเลขไปเสี่ยงดวงลุ้นโชคคืนนี้กันแล้ว ซึ่งการการประกาศผลหวยลาวหวยลาวงวดนี้ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะประกาศผลทั้งเลขหวยลาว หก ตัว ห้า ตัว สี่ ตัว สาม ตัว สอง ตัว และ หนึ่ง ตัว ซึ่งหากท่านใดได้เลขแล้วก็ดีใจด้วย ส่วนใครที่ยังมองหาเลขกันอยู่ก็คงต้องรีบกันเลย เพื่อเตรียมหาเลขไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหวยลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้เพราะอีกไม่กี่ชั่วโมง หวยลาวงวดนี้ก็จะถึงช่วงเวลาการประกาศผลเตรียมรวยรับทรัพย์โชคใหญ่กันเลย แนวทางรวยเลขเด็ดหวยลาวลูกแก้วพาปังหวยลาวงวดนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกหก เรียกว่าเป็นแนวทางที่ส่งตรงมาให้คอหวยแบบเน้นๆกันเลยทั้งเลขวิ่งเลขฟันและเลขหลุด สำหรับแนวทางหวยลาวจากหวยลาวลูกแก้วพาปังหากพร้อมแล้วก็ไปติดตามกันเลยกับหวยลาวลูกแก้วพาปัง ที่ส่งตรงแนวทางหวยลาวพัฒนาหวยลาวงวดนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขวิ่งรูด ห้าถึงแปด ฟัน ห้า เลขสองตัว ห้าหก ห้าเจ็ด หกแปด แปดหก แปดเจ็ด เจ็ดหก เลขสี่ตัว เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบแปด เลขหลุด ห้าร้อยยี่สิบหกถึงแปดสิบสาม หวังว่าเลขเด็ดหวยลาวลูกแก้วพาปังจะเป็นทางเลือกพิจารณาหวยลาวพัฒนาหวยลาวงวดนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกหก โดยการประกาศผลหวยลาวจะมีขึ้นทุกคืนวันจันทร์พุธศุกร์ซึ่งจะทำการออกรางวัลเลขหกตัวก่อน จากนั้นจะออกหวยตำราฝันเศษสี่ส่วนสี่สิบเลขนามสัตว์สี่ตัวแต่ละนามสัตว์แทนตัวเลข ศูนย์เก้าเก้า และสลากพัฒนาเศษห้าส่วนสี่สิบห้า เงินรางวัลหวยลาวมีดังนี้ เลขหกตัวซื้อ หนึ่งพัน กีบมูลค่ารางวัล สี่ร้อย ล้านกีบ เลขห้าตัวซื้อ หนึ่งพัน กีบมูลค่ารางวัล สี่สิบ ล้านกีบ เลขสี่ตัวซื้อ หนึ่งพัน กีบมูลค่ารางวัล ห้า ล้านกีบ เลขสามตัวซื้อ หนึ่งพัน กีบมูลค่ารางวัล ห้าแสน กีบ เลขสองตัวซื้อ หนึ่งพัน กีบมูลค่ารางวัล หกหมื่น กีบ เลขหนึ่งตัวซื้อ หนึ่งพัน กีบมูลค่ารางวัล ห้าพัน กีบ